ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Kewza TV อีกรอบนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นSkyblock part ที่ 4 นะครับ ก็ น้องต้นก็ไม่มานะครับ ยังไม่ on นะครับ จังหวะนี้นะฮะ ก็ให้ผมเล่นคนเดียวไปนะฮะ ถามว่าผมจะตัดขนแกะไปทำไมนะครับ จังหวะนี้ก็ นี่ ไข่แกะ จะเอามาทำฟาร์มแกะแบบ ใหญ่ๆนะฮะ ให้มันเป็นสีขาว ให้โลกทั้งใบเป็นสีขาว นี่แหละปัญหาของเรา เฮ้ย เฮ้ย ต้องรีบครับ เดี๋ยวแม่งตกลาวาตายฮะ มา แกะน้อย แกะน้อย มา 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 ฮัลโหล มา มา ตามมา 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 แล้วเมื่อกี้มึงอยู่คอกไหนวะ อ๋อ มา มา มาคอกนี้ มาคอกนี้ มา เข้ามา เข้ามา ไอ้แกะน้อย เข้ามา ดี ให้รางวัล ฮึบ มึงเข้าไปสิ เฮ้ย ไอ้สัตว์ เข้ามา มา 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 ปิดไว้ แบบนี้แหละ แม่ง ลำบากอีกแล้วนะ นะครับ โอเค ก็ ไปเก็บข้างบน นะฮะ แล้วทีนี้ก็รวบรวมให้ได้อย่างละ5อันนะฮะ เดี๋ยว ให้ดูนะครับ วิธีส่ง challenge ขนแกะนะฮะ สีส้มหมด ดี สีขาวเราชิวๆนะครับ สีม่วง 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 ฮัลโหล ไฮ สีม่วงอยู่ไหน สีม่วงไม่ได้ตัดเลย อ๋อ สีม่วงเมื่อกี้ ขนมันยังไม่งอกขึ้นมาให้นะครับ นะ ปึ๊บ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  อันไหนอีก อันไหนอีก ปึ๊บปึ๊บ สีเทาได้ยัง ยังขาด นี่ได้ยัง ยังขาด สีดำ สีดำ ฮัลโหล ไม่มีนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็อันนี้เป็นข้อเสียของฟาร์มแบบเลี้ยงสีละตัวนะฮะ แต่มันจะเปลืองหญ้าถ้าเกิดเลี้ยงหลายตัวนะฮะ ก็พิมพ์ทับ C แล้ว อันนี้กดปึ๊บไปเลย แค่นั้นจบ เรียบร้อย ก็ได้อันนี้มานะครับ 1 อัน อันนี้ก็ 1 อัน ตั้ง 20 นะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ขอยืมบล็อกหน่อยเจ้าแกะ อันเดียวพอครับ จะทำตรงไหนดีวะ ฮัลโหลฮะ ต่อบล็อกไปตรงนี้ โอ้ย กระตุกสักนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ปล่อยมันไปนะครับ ก็ปล่อยมันไปฮะ อย่างที่มันเป็นนะฮะ ฮัลโหล โห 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 ลืมหยิบ ลืมหยิบ หยิบ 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 หิน อ่ะ ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็ ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องเก็บทุกรายละเอียดนะฮะ ไม่ดิ ลองต่อบล็อกด้านล่างนะฮะ เท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เป็น 20 21 22 23 24 25 นะครับ เป็น 25 25 ต่อบล็อกไป 24 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 ปักไฟไว้นะครับ ปักไฟไว้นะครับ เพื่อกัน monster เกิดนะครับ <coughs> โอ้ย นั่นไง ผมไม่สบายซะแล้ว โอ้ย ก็เมื่อวานตากฝนมานะครับ ดี โอ้ย โอ้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะไม่มีอะไรทำอีกแล้ว กี่บล็อกแล้วเนี่ย ไม่ได้นับด้วย โอเค เดี๋ยวต่อเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ อ่าฮะ ปึ๊บ ใช้ได้ครับ โอ้ เออ อ้าว ไม่เห็นเธอเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ ลงไปทำอีกรอบได้ ครับ ลง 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 อะไรเนี่ย ปึ๊บ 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 โอ้ย วางผิด วาง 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 แล้วก็วาง วาง วาง นะครับ ปึ๊บ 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 สิ ปึ๊บ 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 กระดึบ ปึ๊บ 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 หมด หมด โอเค วางต่อไปเลย ก็สักครู่นะครับ เฮ้อ เฮ้อ ปึ๊บ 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 ก็ถ้าเกิด part นี้ยาวนะครับ ผมก็ไปตัดเป็น2 part นะฮะ เพราะว่ามันจะได้สะดวกต่อการลงคลิปนะฮะ ก็โอเค ปักไฟไปนะครับ ปึ๊บ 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 วางเข้าไปครับ จังหวะนี้นะครับ ปึ๊บ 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 ต่อไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ อะไร อะไร หินไม่พอ นั่นไง จะทำอะไรหินนี่มันขาดแคลนสุดๆ แต่ไม่เป็นไร เราเผาหินไว้เยอะอยู่นะครับ ยอฟิง ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวต่อแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาค่อย สวบวางทีหลังเอานะครับ <coughs> ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ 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 เพียบ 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 ไม่เพียบ โอเค ปัก ทอสไว้สักนิดหน่อยนะครับ การมอนเตอร์เกิด ไม่ตก โอ้ย เราจะไม่ออกไปแต่ขอบฟ้าเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากเราออกไปแต่ขอบฟ้าแล้วเราก็ เกือบไม่รอดแล้วไงเรา โอเค ตอนนี้ขี้เกียจใช้นิ้วอะไรวะ นิ้วนางนะครับ เอ้ย นิ้วกลางกดเมาส์นะครับ เอานิ้วชี้ไปกดแทนนะครับ ปวดนิ้วหมดแล้ว ปึ๊บ ช่างมันเดี๋ยวค่อยมานั่งอุดทีหลัง เอ้ย นั่งขุดทีหลังนะฮะ ปึ๊บ วิ่ง ฮึบ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ วาง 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 วางจนเบื่อนะครับ ก็เราจะมาเพิ่มเลเวลเกาะกันแล้วกัน ก็ part 3 part 3เท่าไหร่ 400 เท่าไหร่ไม่รู้ลืมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า part 4เราจะทำให้เกาะเราไปถึง 500 ได้หรือไม่นะครับ อ่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะได้เลเวล 500 มา เราต้องมานั่ง วาง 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 แบบนี้นะครับ ถ้าไม่วางมันก็ไม่เพิ่มให้นะครับผม แป๊บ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  แป๊บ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 ติดหัว เอาออกไป ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย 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 นี่ เราจะเอาบันไดมาประดับประดอดานะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ ประดับประดอนะครับ ฮ่า ชวากแปกนะ